ขณะที่นักโทษประหารคิดว่าต้องตายแน่ ในที่สุดหุ่นยนต์ก็หันปากกระบอกปืนไปทางอื่น ในไม่ช้า พวกเขาก็ต้องเผชิญกับด่านสุดท้าย นั่นคือการที่ซัมคุนลงมือเองเพื่อยืนประจันบานกับหุ่นยนต์ การทดสอบสุดขีดครั้งนี้ทำให้โปรแกรมความปลอดภัยของหุ่นยนต์เริ่มสั่นคลอน โชคดีที่ในช่วงสุดท้ายมันยังสามารถระงับพฤติกรรมการโจมตีไว้ได้ และผ่านการทดสอบอันโหดเหี้ยมนี้สำเร็จ เป็นอีกเรื่องหนึ่งซัมเบียวกับแฟนสาวช่วยหวาเตรียมใช้เวลาวันหยุดสุดสัปดาห์ไปพักผ่อนนอกเมืองอย่างสบายใจ แต่ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มเล่นไพ่ก็มีเสียงดังโอลหม่านมาจากชั้นบน เมื่อทั้งคู่ขึ้นไปดูกลับพบชายคนหนึ่งนอนนิ่งอยู่ซัมเบียวใช้ตะขอจิ้มไปที่เขา พบว่าเขาไม่มีปฏิกิริยาใดๆ จึงคิดว่าเป็นศพและรอบๆตัวชายคนนั้นยังมีปืนพกกับเหรียญโบราณจำนวนมากอยู่ ช่วยว่าที่กลัวจะไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจ แต่ซัมเบียวกลับหยุดเธอไว้ เพราะเหรียญทองเหล่านี้เพียงพอสำหรับทั้งคู่ใช้ไปตลอดชีวิต สาวน้อยถูกซัมเบียวโน้มน้าว พวกเขารีบไปที่รถเพื่อหยิบอุปกรณ์ เตรียมขุดหลุมใหญ่จัดการศพบนชั้นบน ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังขุดหลุมอย่างขมีขมัน ร่างที่คิดว่าเป็นศพกลับฟื้นขึ้นมา ที่จริงชายคนนั้นแค่หลับลึกเกินไป เขาเอื้อมมือไปหยิบเหรียญทองโดยสัญชาตญาณ แต่เมื่อมองขึ้นมาก็เห็นชายหญิงกำลังขุดหลุมอยู่ และดูเหมือนชายคนนั้นจะทำร้ายสาวน้อย เป็นหลักฐานว่าทรัพย์สินทดสอบจิตใจมนุษย์ได้ดีที่สุด แต่ไม่รู้เพราะเหตุใด ในที่สุดเขากลับเลือกที่จะหยุดมือ เซียวช่วยรู้ว่าอยู่ที่นี่นานไม่ได้ จึงเตรียมถอนตัวออกไปอย่างเงียบๆ แต่กลับถูกทั้งคู่มาขวางไว้ และมัดเขาไว้อย่างรวดเร็ว เพื่อรักษาชีวิตของตัวเอง ขณะที่ซัมเบียวออกไปซื้ออุปกรณ์ เขาบอกสาวน้อยว่าซัมเบียวต้องการฆ่าช่วยฮวา ตอนแรกสาวน้อยไม่เชื่อ จนกระทั่งเธอพบว่าเหรียญทองที่ซ่อนไว้หายไปเป็นส่วนใหญ่ ช่วยฮวาจึงรู้ว่าซัมเบียวเป็นชายไม่ดี ด้วยความโกรธแค้นในใจ เธอตัดสินใจเปลี่ยนข้างในทันที จะพาเหรียญทองกับเซี่ยวช่วยหนีไปให้ไกล แต่แล้วซัมเบียวก็บุกเข้ามาพอดี หยิบมีดแทงเข้าท้องเซี่ยวช่วย ช่วยว่าเห็นสถานการณ์ไม่ดีก็หันหลังหนี แต่เพิ่งก้าวออกไปนอกประตู ก็ถูกซัมเบียวกดล้มลงกับพื้นอย่างรวดเร็ว จากนั้นเธอก็จบชีวิตลงอย่างน่าเศร้า ดังนั้นซัมเบียวที่คิดว่าตนเป็นผู้ชนะสุดท้าย ใช้พรมห่อศพแล้วโยนพวกเขาลงในหลุมฝัง แต่เมื่อเขาจัดการเรื่องทั้งหมดเสร็จกลับพบว่ากุญแจรถอยู่กับช่วยฮวาซัมเบียวจำใจต้องขุดหลุมใหม่ เหลือเชื่อที่ก่อนหน้านี้ช่วยฮวาแค่ถูกบีบคอจนสลบ เมื่อเห็นว่าดินถูกขุดเปิด เธอหยิบปืนพกแล้วยิงอย่างรวดเร็ว เสียงปืนดึงดูดให้ตำรวจมาถึงอย่างรวดเร็ว ขณะที่ช่วยฮวาได้จัดฉากไปแล้ว ให้ดูเหมือนว่าทั้งคู่ต่อสู้จนตายกันเอง ตำรวจที่รีบตามหาเหรียญทองไม่ได้คิดมาก หลังจากสืบสวนง่ายๆก็ปล่อยตัวสาวน้อยกลับไป ตอนแรกช่วยฮวารู้สึกว่าเสียหายมาก แต่เมื่อรถยางแตกกระทันหัน เธอพบว่าซัมเบียวซ่อนเหรียญทองส่วนใหญ่ไว้ในยางอะไหล่ไม่คิดว่าสุดท้ายช่วยฮวากลับเป็นผู้ชนะโดยไม่คาดคิด